สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะที่ติดตามรับชมเนาะจ้ะสูตรคำนวณคนเมืองตากเนาะไปเที่ยวสปปลาวเนาะจ้ะเมื่อนี้ป้าโยก็จะมาตามลุงไก่คนเมืองตากเหมือนเดิมเนาะข้ามโขงไปเที่ยวฝั่งลาวไปกินตำลาวนะจ๊ะสำหรับสูตรคำนวณแนวทาง คนเมืองตากเนาะจ้ะสวัสดีค่ะลุงไก่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ลุงไก่ Channel คนเมืองตากสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ พบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็มีนัดอีกแล้วนะครับ วันนี้ ข้ามโขง กินตำลาวนะครับสปปลาวนะครับ
ค่ะ สูตรคำนวณ
ครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
วันใดสูตรหลุดเนาะก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตามเนาะเพราะว่าสูตรก็ไม่เข้าตลอดไม่หลุดตลอดเนาะก็
ครับ
จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปค่ะ
ครับวันนี้ก็วันที่ วันพุธเนาะวันพุธนะครับ
วันพุธ
วันที่สามสิบนะครับวัน
วัน
มีนัดอีกแล้วนะครับ ตามลาวตามคักๆนะครับ วันนี้
ค่ะ
สูตรลุงไก่นะครับ คนเมืองตากเนาะจะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ ไม่เน้นตัวเจาะนะครับ เน้นไปที่ชุดวินนะครับ อ่ะ ดูเลยนะครับเนาะ <coughs> สปปลาวนะครับ หรือลาวพัฒนาเนาะ สั้นๆก็ลาวนะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเมษายนหกแปดเนาะ ชุดวินนะครับลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ ไม่เน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนตัวเจาะลุงไก่ก็จะเจาะให้เนาะ
ค่ะชุดวิน
สามสามตัวลุงไก่จะเจาะให้สองหางนะครับ
ค่ะชุดวินวันนี้มีทั้งหมดหกตัวนะคะท่านผู้ชมก็มีห้าหนึ่งหกแปดสองเจ็ดค่ะ สำหรับชุดวินเนาะ
ครับ ตัวหลักเด่นลูกวิ่งนะครับ ฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆเนาะ เด่น หนึ่ง ลูดหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับลองสองครับลองสองเลยครับเด้อ
ค่ะ
สามตัวลุงไก่จับให้สองหาง หางแรกจะเป็นห้าหนึ่งหก หางที่สองครับแปดสองเจ็ด สองตัวก็ห้าหนึ่งแปดสองหนึ่งหก แปดเจ็ดหกห้าสองเจ็ดนะครับ
ค่ะ ก็คือชุดวินหกตัวเนาะ
ครับ
หกตัวแล้วถ้าวินออกมาหมดหมดทั้งหกตัวเลยจะได้สิบห้าชุดเนาะ
สิบห้าชุดสิบห้าคู่สิบห้าหางนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วลุงไก่ก็จะคัดออกมาเนาะ
ค่ะ
<coughs> ก็จะเหลืออยู่
หก
หกคู่นะครับสำหรับสองตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สามตัวก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบตัวไหนก็จับเอาเนาะ
ค่ะ
บางครั้งที่ลุงไก่จับให้อาจจะไม่เข้าอาจจะจับผิดจับถูกจับผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ท่านผู้ชมไม่ชอบชุดที่ลุงไก่ชอบลุงไก่จับออกมาเนาะก็ให้ท่านผู้ชมนำชุดวินไปจับสลับใหม่เนาะค่ะ เพราะว่า
ครับ
อยู่ที่ชุดวินนะคะ ท่านผู้ชมอยู่ที่ชุดวินเท่านั้น ภายในชุดวิน
ใคร
ค่ะ
ใครชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็จัดเอาเนาะจะชอบตัวลูดตัววิ่งหรือชุดวินเนาะก็
ค่ะ
ถ้าชุดวินไม่ค่อยพลาดนะครับ
ค่ะ
มันจะได้หมดทุกตัวนะครับ
ค่ะ สองตัวสามตัวสี่ตัวอยู่ที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชมลุงไก่ก็จะวงกลมสีแดงนะคะวงกลมสีแดงคือชุดชอบส่วนตัวนะจ๊ะของลุงไก่คนมาตากของเราเนาะจากสิบห้าชุดนะลุงไก่ก็คัดมาให้เหลือหกจากหกก็จะคัดให้เหลือสามคือชุดชอบส่วนตัวนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบชุดที่ลุงไก่จับคู่ให้ก็นำชุดวินไปจับคู่ใหม่นะคะ คืออยู่ที่ชุดวินเท่านั้นค่ะลุงไก่เน้นไปที่ชุดวิน เพราะว่าลุงไก่ไม่ได้เน้นชุดที่เจาะออกมาให้นะคะ เพราะว่าบางครั้งลุงไก่จะเจาะจะเจาะจะจับคู่ให้ผิดค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็นำชุดวินไปจับสลับใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวฟันตัวรองนะคะ ท่านผู้ชม ตัวฟันตัวรองไม่ค่อยพลาดค่ะ ไม่มาฟันไม่มาตัวฟันก็จะมาตัวรองนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากค่ะ
นะครับที่ลุงไก่วงกลมไว้เนาะไม่เน้นนะครับของลุงไก่จะไม่มีเน้นนะครับ
ค่ะ
ชอบครับชอบส่วนตัวนะครับห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งห้าหกแล้วก็หนึ่งหกนะครับ
ค่ะ
เด่นหนึ่งรูดหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
รองสองครับ
ค่ะ
มีสิทธิ์มาทั้งมาได้ทั้งหลักแล้วก็รองนะครับบางทีมาตัวรองบางทีมาตัวหลักนะครับ
ค่ะ
สามตัวก็เหมือนกันครับ เอฟ ซี ท่านใดอ่าบางครั้งเนาะลุงไก่อาจจะจับไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี มีสูตรดีก็จับเอาเนาะ
ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบ
ครับ
ตัวที่ลุงไก่จับก็นำชุดวินมาจับใหม่นะคะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็อยู่ที่ชุดวินค่ะ เพราะว่าส่วนมากชุดวินจะไม่ค่อยพลาดนะคะ และและที่สำคัญก็คือตัวตัวเด่นกับตัวรองก็จะไม่ค่อยพลาดค่ะท่านผู้ชมไม่มาเด่นก็มารองนะคะ
แคปไปนะครับเด้อ
อ่าแคปไว้เลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมชุดที่ลุงไก่ชุดวินที่หกตัวเนาะแล้วก็ลุงไก่คัดออกมาเหลือหกแล้วก็เหลือสามนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ภายในหกตัวลุงไก่ไม่ได้ทิ้งนะคะ เพียงแค่คัดตัวชอบออกมาเฉยๆค่ะ แต่ชุดเต็มจะอยู่ที่ชุดวินค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอฟ ซี บางคนอาจจะจะชอบตัวนี้อาจจะชอบตัวนี้มาคู่ตัวนี้ก็
ค่ะ
ไม่รู้เนาะแต่ลุงไก่ชอบตัวนี้นะครับ
คือลุงไก่ชอบภายในหกชุดที่คัดออกมาแล้วก็
ไม่เน้นนะครับลุงไก่ไม่เน้นนะครับ
อ่า แล้วก็ชอบเป็นพิเศษคือชุดสีแดง แต่ว่าในภายในชุดวินลุงไก่ไม่ได้ทิ้ง เพียงแค่ลุงไก่
ครับ
เอาตัวชอบออกมาเฉยๆค่ะ ก็คือลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชม
นี่ก็อยู่ในชุดวินทั้งหมดนะครับแต่ลุงไก่ชอบอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ลุงไก่ก็เลือกตัวจับในชุดวินค่ะ
ครับ อ่ะ
อ่า อีกรอบนึงค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ
รอบเนาะ
สุดท้ายแล้วอ่ะ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับคนเมืองตากนะครับเพจคนเมืองตากครับแอปแดงลุงไก่ Channel นะครับ ต้องขอจบแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ